ผัดกะเพราปลาหมึกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลาย ใส่อย่างหน่อยๆ ก่อนเด้อเนาะ ปลาหมึกเฮาก็มีเท่านี้เนาะ อันนี้หอย น้ำมันหอย ซื้อมาบ่เฮะ ปรุงเลย นี่ก็คือแจ่วบักขามเฮา <laughs> อยากให้เห็นเบื้องหลังของการกินมะขามพี่น้องเอ้ย ล่าสุดแล่นเบิดมื้อ <laughs> จะได้
โอ้ย
เป็นหยังดูดี
จับพริก
ใส่อันนี้นำเด้อ ใส่หลายโลดแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำมันหอย เป็นหยังสุก ฮะ เป็นหยัง คือจามเลยเด้ ใส่พริกไทยนำ อันนี้ใส่บ่เนี่ย บ่ใส่ฮะ อันนี้บ่ใส่ อันเหม็นนะ เครื่องก็สุกบ่สุกอีดูดีเฮ็ด ใส่นั่นเรียบร้อย
นั่นแหละ
โอ้ หอมกุนๆ เลยพี่น้องเอ้ย หอมคักหอมแน่
เฮ็ดแบบบ่มีน้ำ
เฮ็ดแบบแห้งๆ โลดเนาะ มันยังแซ่บ เพราะว่าแต่ละเทื่อเฮ็ดน้ำตำต้มปลาหมึกซดน้ำเลย สาวๆ เฮาก็ตำบักหุ่งอยู่ตอนนี้พี่น้อง กำลังตำบักหุ่งอยู่เนาะ เสื้อเฮ็ดงานเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่ มื้อนี้คือใส่สีแดงกับสีฟ้าวะ ใส่แล้วบ่ ผัดจนมันแห้งๆ พุ้นแหละ จั่งเอากะเพราใส่บัดนี้ เครื่องปรุงก็มีเกลือ แป้งนัว บักพริก ตำบักพริก แล้วก็ใส่หอมเทียมนำ แล้วก็น้ำปลา หอยมีเท่านี้เนาะ แล้วก็พริกไทย ขาดบ่ได้คือใบกะเพรานะพี่น้องเนาะ มันอยู่ไกลเนาะ
ใส่เนาะ
ใส่เลย ว้าว เปิด มาที่จ้ะ ถ่ายคลิปอยู่ยังหาไปเปิด อย่าจมไรเดี๋ยวนี้ ตีทีมไร จามยังกะโลกะเลีย <laughs> มิ้นนี่ใจหอมคือหยัง พี่น้อง เริ่มแซ่บแล้ว เริ่มแซ่บแล้ว บาดนี้แล้วก็เฮ็ดไข่ลาวต่อ บ่เฮ็ดดอก โอเค ไป ตักเสิร์ฟเลยบาดนี้ ถอดไฟ ถอดไฟออกเนาะ ตักใส่ถ้วยนี่ ตักออกมันเบิดหั่น เขาสิต้มบักหุ่งต่อ ตักใส่ เอา เฮ็ด เฮ็ด
มันหอมเกินห้ามใจ
มันลูกมาสองเบอร์ <coughs> โอ้ย ไปก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวนี้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ สบายดี